สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อินโดนีเซียถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางทะเลสูงที่สุดในโลก โดยเฉพาะแนวปะการังซึ่งเป็นแหล่งชีวิตสำคัญของสัตว์ทะเลหลากหลายชนิด ทั้งยังเป็นแหล่งอาศัยและทำมาหากินของชาวประมงท้องถิ่น ทว่าปัจจุบันความงดงามและความอุดมสมบูรณ์เหล่านี้กำลังถูกคุกคามอย่างรุนแรงจากกิจกรรมของเหมืองนิกเกิลที่ขยายตัวอย่างรวดเร็ว องค์กรพัฒนาเอกชนด้านสิ่งแวดล้อมหลายแห่งเตือนว่าการขุดนิกเกิลบนเกาะต่างๆของอินโดนีเซีย โดยเฉพาะในเขตสุมาตราและมาลูกุก่อให้เกิดฝุ่นละออง โลหะหนัก และของเสียลงสู่ทะเลโดยตรง จึงส่งผลกระทบร้ายแรงต่อปะการัง และระบบนิเวศที่เกี่ยวข้อง ปะการังเหล่านี้ไม่เป็นเพียงแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันชายฝั่งจากพายุและการกัดเซาะ โดยผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งแวดล้อมชี้ว่าการทำเหมืองนิกเกิลแบบขาดการควบคุมไม่เพียงแต่ทำลายระบบนิเวศใต้ทะเล แต่ยังส่งผลต่อเศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นที่พึ่งพาการประมงและการท่องเที่ยวเนื่องจากคุณภาพน้ำและความหลากหลายทางชีวภาพลดลง และพื้นที่ปะการังบางแห่งกำลังเผชิญกับการฟอกขาวมากขึ้น ถึงแม้ว่ารัฐบาลอินโดนีเซียจะออกมาตรการควบคุมผลกระทบสิ่งแวดล้อม แต่หลายฝ่ายมองว่ากฎหมายยังไม่เข้มงวดพอ และมีช่องว่างให้บริษัทเหมืองหลายแห่งขยายกิจการ โดยไม่ต้องเผชิญข้อจำกัดรุนแรง การสร้างสมดุลระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการรักษาสิ่งแวดล้อม จึงเป็นความท้าทายใหญ่ของประเทศ อย่างไรก็ตามองค์กร เอ็น จี โอ ออกมาเรียกร้องให้มีการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมอย่างเข้มงวด เพื่อเพิ่มมาตรการฟื้นฟูปะการัง และสนับสนุนชุมชนท้องถิ่นในการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืน หากไม่รีบดำเนินการ ปะการังที่ถือว่าเป็นมรดกทางธรรมชาติของอินโดนีเซียอาจสูญหาย และลุกลามไปทำลายทั้งระบบนิเวศ และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนอีกด้วย